สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรายการคุยกับ adisorn สดๆ ตรงไปตรงมา วันนี้วันที่ 21 มีนาคม 2563 วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคนสำคัญของประเทศนี้ เป็นวันคล้ายวันเกิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ที่เริ่มเข้าสู่อำนาจโดยการรัฐประหาร ถ้าไม่มีกฎหมายนิรโทษกรรมถือว่าเป็นกบฏ ยึดอำนาจอธิปไตยของปวงชนมาเป็นของตนเอง ตั้งคณะคสช.มาปกครองบ้านเมืองโดยระบอบเผด็จการ สร้าง และทำลาย ฐานเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างย่อยยับ ประชาชนหาเช้ากินเช้า หาเที่ยงกินเที่ยง หาเย็นกินเย็น อยู่ไม่สุขครับ เศรษฐกิจปากท้องเลวร้ายที่สุด สินค้าการเกษตรทุกตัวไม่มีราคา จะหยิบจะยืมหนี้สินเยอะแยะลุงลังธนาคารไล่เบี้ย ธนาคารไม่ปล่อยกู้ ตลาดซบเซา แม่ครับ ภายใต้การนำของเจ้าของวันเกิดในวันนี้ ผมเห็นว่าคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นภาระ ของประเทศนี้อย่างยิ่งครับ สร้างระบอบเผด็จการ สร้างความแตกแยก จับประชาชนไปปรับทัศนคติหลายพันคน ผมไม่อยากอวยพรให้คุณโชคดีหรอก อย่าว่าอย่างงนอย่างนี้นะครับ ประเพณีของไทย วันเกิดก็ต้องอวยพรกัน ผมขอยกเว้นคุณคนเดียวได้ไหม เพราะผมไม่ชอบคุณจริงๆ ไม่ชอบที่มาของคุณ กระดุมเม็ดแรกคุณกลัดผิด เม็ด2เม็ด3เม็ด4ไม่มีทางที่จะสง่างามได้ครับ รัฐธรรมนูญใบสั่งของคุณเอาเปรียบพี่น้องประชาชนเอาเปรียบพรรคการเมืองอื่น เอาสว250คนมาเลือกนายกรัฐมนตรี พรรคพลังประชารัฐของพวกคุณไม่ได้ที่หนึ่งยังหน้าด้านจัดตั้งรัฐบาลครับ ผมไม่ขออวยพรนะครับ วันนี้พูดสั้นๆมีกรอนฝากไปถึงคุณ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ฟังดีๆนะครับ บอกคนไหนอยู่ใกล้ชิดเมื่อได้ฟังกรอนของ adisorn piengkes แล้วเอาไปบอกประยุทธ์ให้เปิดดู Facebook Live หรือดูทาง YouTube ได้ ดูย้อนหลังได้ครับวันนี้ 21 มีนาคม 2563 คุณครบรอบอายุเท่าไหร่ก็ไม่ทราบแต่คุณเกิดหลังผมก็แล้วกัน 60 เศษๆผมขอเขียนกลอนส่งไปให้ประยุทธ์ในวาระดิถีวันคล้ายวันเกิดของคุณในวันนี้ครับ จันเอ๋ยขอข้าวขอแกง ขอกระทะทองแดงไว้ให้ประยุทธ์อยู่ เสื่อมถอยศรัทธาควรลงรู เป็นของขวัญให้ยุทธรู้ว่าคนชัง บ้านเมืองถอยหลังเพราะรัฐประหาร เศรษฐกิจสมสารไร้ความหวัง โดนโควิดไวรัสบ้านเมืองไทยพัง โดนโควิดไวรัสเมืองไทยพัง จันเอยยังหน้าด้านไม่ยอมไป สีสีมือนี่เป็นวันโศก ขอจันจงอับโชคไม่สดใส จันเอ๋ยจันโอชา จันบรรลัย ไม่อวยพรไม่ทรงใจให้สุขเอ๋ยออกไป ออกไปประยุทธ์